แจกแผนเที่ยวฟุกุโอกะ 5 วัน 3 คืน ใครมีแผนไปฟุกุโอกะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ วันที่ 1 ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งหน้าสู่ฟุกุโอกะ วันที่ 2 เริ่มต้นทริปกันที่ศาลเจ้ายูโทคุอินาริ ศาลเจ้าสีแดงที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น สะพานสีแดงตัดกับลำธารเล็กๆ สวยงามมาก ที่นี่เป็นหนึ่งในสามของศาลเจ้าที่ใหญ่และสำคัญที่สุดของประเทศ บ่ายไปกันที่สวนนางาซากิเฮวะโคเอ็น สวนสันติภาพที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ทิ้งระเบิดปรมาณู ไฮไลท์คือรูปปั้นเทพเจ้าแห่งสันตินิ้วที่ชี้ขึ้นฟ้าหมายถึงอันตรายจากสงคราม ส่วนมือซ้ายที่ยื่นราบแทนสันติภาพของโลก ปิดท้ายวันด้วยวิวสุดโรแมนติกบนเขาอินาซาขึ้นกระเช้าชมวิวแบบ 360 องศา มองเห็นวิวเมืองนางาซากิทั้งเมือง วันที่ 3 เริ่มทริปวันใหม่ด้วยการไปเก็บสตรอเบอรี่สดๆลูกโตหวานฉ่ำเก็บเองชิมเอง จากนั้นไปช้อปปิ้งกันต่อที่ Tosu Premium Outlet ขนาดใหญ่รวมกว่า 150 แบรนด์ดังระดับโลก ช่วงบ่ายไปต่อกันที่ปราสาทคุมาโมโตะหนึ่งใน 3 ปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นค่ำนี้เดินช้อปปิ้งที่ย่านชิโมโทริศูนย์รวมร้านอาหาร คาเฟ่และของกินขึ้นชื่อ วันที่ 4 แวะเที่ยวยูฟูอิน Floral Village หมู่บ้านจำลองสไตล์ยุโรปที่มีคาเฟ่น่ารักและบรรยากาศสุดอบอุ่นตกบ่ายไปบ่อนรกเบปปุชมบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่เกิดจากภูเขาไฟ ไปกันต่อที่สวนคาวาชิฟูจิชมความงดงามของดอกไม้ เดินชิลได้ feel สุดๆ ไปกันต่อที่ศาลเจ้าดาไซฟุเทมมังกุศาลเจ้าดังแห่งฟุกุโอกะที่คนญี่ปุ่นนิยมมาขอพรด้านการเรียน ปิดท้ายทริปสุดอบอุ่น ชมไฟประดับสุดอลังที่สถานีฮากาตะโดยกำหนดการปีนี้จะเริ่มวันที่ 1 พฤศจิกาถึง 25 ธันวาคม ที่ 5 เดินทางกลับไทยถึงเวลาบอกลาฟุกุโอกะ พร้อมความทรงจำดีๆอยากเที่ยวญี่ปุ่นแบบส่วนตัว มีพนักงานดูแลตั้งแต่สนามบิน เดินทางสบายด้วยรถยนต์ส่วนตัวพร้อมคนขับมืออาชีพ บริการอาหารเช้า 3 มื้อฟรี พักโรงแรมมาตรฐาน 3 ดาวญี่ปุ่น สนใจเที่ยวญี่ปุ่นแบบส่วนตัว อย่าลืมนึกถึงสยามโปรเอ็กซ์ซานต้านะคะ